สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่าย เอ เอ็ม บี เก้าเจ็ดแปดเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องไอ้มาเล่นเกมอันแมวหน่อยนะครับผมนะก็ทุน แปดพัน เนาะครับเนาะมาเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่เบ็ดสี่ร้อยเลยแล้วกันนะครับผมนะ <laughs> มาแปดสิบรอบยาวๆตั้งไปครับผม เอาอันดับแรกก็สวัสดียามแลงเนาะครับเนาะมาอีกแล้วนะครับผมนะมาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนะ อ่าแล้วก็อยู่กับเกมยอดฮิตเหมือนเดิมนะครับผมนะกับเกมแมวหน่อย <laughs> เกมแมวหน่อย <laughs> เอาไปกันเรื่อยๆครับพี่น้องเอ้ยล่าโบนัสเบ็ดสี่ร้อยยามแลงนะครับผมมากับเกมแมวหน่อย <laughs> โอ้ยจึงเป็นมักหลายอันแมวหน่อย <laughs> ไปกันเรื่อยๆครับผม ทุน แปดพัน จะรอดไหมนะครับผมมากับเบ็ดสี่ร้อยนะครับเนาะ มาเน้นๆมาเน้นๆเลยมาเน้นๆเลยโอ้ยบังไงครับพี่น้องเอ้ยไปเพียงกับผมไว้แตกไว้แตกอืมบังไงนะครับผมสามพันสอง <laughs> มาอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยบังนี่ก็ไปเพียงกับผมหมื่นเอ็ดเน้นๆเลยเว้ยเรียบร้อยนะครับผมนารางวัลใหญ่แตกนะครับบังนี่ก็รางวัลก้อนตัวนะครับผมรางวัลใหญ่หลายเนาะรางวัลก้อนตัว <laughs> ไปกันเลยแหละครับผมพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำไรเป็นหมื่นเลยนะครับผมนะทำเป็นเล่นไปนะครับอืมทำเป็นเล่นไปนะครับผมนะ มันบ่แม่นธรรมดาเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่าตอนนี้ก็กำไรได้มานะครับผมนะก็เริ่มหายไปเรื่อยๆนะครับผมนะเจอแมวหน่อยดูดนะครับผมอืม แมวหน่อย <laughs> แมวหน่อย <coughs> เอ้ยได้อยู่แล้วครับผมนะอืม อ่าเริ่มดูดเริ่มมีดูดนะครับเริ่มมีดูดนะครับเริ่มเล่นลิ้นแล้วนะครับผมนะเริ่มเล่นลิ้นแล้วนะครับผมพี่น้องเอ้ยบางทีเอ้ยสี่พันแปดเน้นๆอืม ผมเอาเติบแกกับผมเรียบร้อยนะครับผมนะโบนัสเบ็ดสี่ร้อยลงจนได้นะครับผมนะเอาละนะครับผมเอาละ กำไรเขาก็ยังมีนะครับผมนะแถมเข่าโบนัสเบ็ดสี่ร้อยอีกนะครับเอาละนะครับผมเอ้ยคูณหกแล้วนะครับผมนะ ขอให้สกิดนะครับโอ้โหตัวคูณนะครับผมคูณสิบสองไปแล้วนะครับ มันจะได้ใส่บ่ล่ะบาทที่นี่อ๋อมาทรงนี่นี่เกียร์เลยโอ้โห แบบนี้นะครับพี่น้องเอ้ยคูณยี่สิบแล้วนะครับ เออเอา ยังบ่ได้อย่างเลยนะครับผมนะกับโบนัสเออเอาคูณยี่สิบสองเข้าไปนะครับผม ว้ายเอฟแกกระเปิมเน้นเน้นช็อตเดียวรู้เรื่องนะครับผมนะเฮ้ยบางนี่ก็ซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับเน้นเน้นเลยนะครับอย่าจื้อ <laughs> ว้ายเอฟแกกระเปิมสวย เฮ้ยขอให้สกิดเถอะนะนะครับผมนะ bet สี่ร้อยนี่เอาบ้างนี่ก็ไม่กล้าไปหนึ่งเพนะครับเนาะสวยพี่สวยเน้นเน้นเลยนะครับผม เอา spin สุดท้ายขอเน้นๆอีกบ้างหนึ่งโอ้ยเรียบร้อยนะครับพี่น้องเอ้ยโบนัสรอบนี้ก็แตกไปสองเทียนะครับห้าหมื่นสองเน้นๆเลยเนาะครับเนาะ ลอยกว่าเท่าครับพี่น้องเอ้ย พอพอพอเศร้านะครับโอเคครับผมก็เรียบร้อยดีนะครับผมนะกับเกมแมวหน่อยนะครับผมนะทุนแปดพันนะครับผมฟาดมาหกหมื่นเจ็ดเน้นๆเลยนะครับผม <laughs> เน้นๆเลยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่านะครับพี่น้องเนาะแตกแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมนะไปเดี๋ยวเราไปพอที่ช่อง V หนึ่ง แล้วกันนะครับผมนะไปไปไปคามุย